สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนเพจครับสุขุสุขคนครับผม พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่ครับ ผลไม้ชนิดหนึ่ง บ่รู้ว่าไปกินได้บ่ได้นะครับก็ ทางนี้เพิ่นเอิ้นขนุนป่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าบักหมี่ป่านะครับ กินได้บ่ได้บ่รู้นะครับ พี่น้อง ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผลไม้แปลกนะครับ ขนุนป่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือบักหมี่ป่าเนาะพี่น้อง กินได้บ่ได้บ่รู้นะพี่น้องเนาะถ่ายทำมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม ทางอื่นเพิ่นเอิ้นว่าหยังบ่รู้นะครับ ให้พี่น้อง บอกในเด้อว่าเขาเอิ้นอีหยังนะครับ อี พี นี้คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม พบพ้อ อี พี หน้าครับ